The Magnet ดึงมาคุย ลุยความคิด
สวัสดีค่ะ ชื่อตาลค่ะ เรียนคณะมนุษยศาสตร์ สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศสชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สิ่งที่หนูรู้สึกว่ามันด้อยกว่าเขาคือการที่เด็กไทยไม่ได้รู้จริงๆว่าตัวเองชอบอะไรอะค่ะ เพราะว่าเพื่อนหนูที่แบบเรียนอยู่ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ตัวเองตั้งแต่แบบเนิ่นๆเลยว่าแบบเอ้ยเขาชอบสิ่งนี้เขาอยากทำสิ่งนี้ เขาก็จะแบบไม่ได้เสียเวลาเพื่อที่จะไปเรียนต่อมหาลัยแบบเขาเจอสิ่งที่เขาชอบเขาก็จบ high school เขาก็ไปทำเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าพอเปรียบเทียบกับ การศึกษาไทยของเรา หนูรู้สึกว่าเหมือนมันยัดวิชาการมากเกินไปแล้วทำให้เราแบบ ไม่รู้จริงๆว่าเราชอบอะไร ถ้าเราอยากจะรู้อาจจะต้องแบบไปเรียนพิเศษเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนที่หนูเรียนอยู่ตอนนี้หนูก็ยังไม่รู้ว่าหนูชอบอะไรอยู่ดีค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าการศึกษาไทยส่วนมากจะให้เน้นไปที่ความรู้พื้นฐานมากกว่าที่จะให้ นักเรียนค้นพบตัวเอง หลังจากเลิกเรียนส่วนมากหนูใช้เวลาไปกับเพื่อนค่ะ ใช้เวลาไปกับเพื่อนซะส่วนใหญ่ไปกินข้าว ไปเดินเล่นไปออกกำลังกายตีแบดอะไรพวกนี้ค่ะ
คุยเรื่องการเมืองบ้าง
ไม่คุยเลยค่ะ เพื่อนหนูไม่คุยเรื่องการเมืองกันเลยสำหรับหนูในความคิดหนูนะคะ หนูอาจจะคิดว่าเพราะว่าในแบบว่ากลุ่มนักศึกษาเนี่ยค่ะ การเมืองอาจจะไม่ได้เป็นผลกระทบ โดยตรงขนาดนั้น เพราะว่าเรามีหน้าที่เรียนแล้วก็แค่แบบเรียนไปก่อน เรายังไม่รู้ว่าแบบเอ้ยการเมืองมันกระทบต่อการใช้ชีวิตของเรายังไงบ้าง แต่ถ้าแบบเราจบมาแล้วเราแบบทำงานในระบบเศรษฐกิจตอนนั้นเราถึงอาจจะรู้ว่าแบบเอ้ยการเมืองมันกระทบกับชีวิตเรานะอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เหมือนเป็นการโน้มน้าวเพื่อที่จะหาเสียงที่แบบให้คิดเห็นตรงกับนโยบายของตัวเองให้เลือกพรรคของตัวเองประมาณนั้นค่ะ
แล้วเขาทำได้ผลไหมคะ
ก็ได้ผลนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบสังคมไทยเป็นสังคมที่แบบคอยตามกันซะส่วนใหญ่อะค่ะ แล้วแบบนักศึกษาอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ได้รู้ความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเขาเห็นแบบ อะไรที่เป็นกระแสเหมือนแบบเกาหลี fever อย่างเงี้ยค่ะ เราเห็นเขาชอบแล้วก็ชอบ เขาไม่ชอบแล้วก็ไม่ชอบด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หนูอยากให้เป็นคนที่มีทั้งความรู้ มีทั้งวิสัยทัศน์ แล้วก็มีความ เห็นแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ แบบเขาไม่ได้เห็นตัวเองว่าแบบตัวเองเป็นผู้นำคนอื่น อยากให้เขาเห็นตัวเองเป็นคนที่แบบเอ้ยเราจะทำเพื่อแบบคนทั้งประเทศจริงๆ โดยที่แบบไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแบบทำแบบเพื่อทำจริงๆอะค่ะ
มี ในดวงใจไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ เพราะว่าแบบหนูก็แบบไม่ได้ติดตามการเมืองเลย ก็เลยแบบไม่ได้รู้ตรงนี้มากค่ะ หนูว่าอาจจะเป็นเพราะเขาพูดได้ตรงจุดกับวัยรุ่นแบบเพราะว่าวัยรุ่นมันก็ชอบอะไรที่แบบฟาดฟันกันอยู่แล้ว feel นั้นค่ะ
เราไม่เน้นความถูกต้องเหรอ
อาจจะเพราะเป็นวัยรุ่นด้วยมั้งคะมันก็เลยแบบเป็นเลือดร้อนเลยเห็นอะไรที่มันแบบท้าทายหน่อยก็แบบไปด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะหนูอยากให้ทุกคนแบบไต่ตองแล้วก็มี awareness ดีๆในการที่แบบจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าการที่เราตัดสินใจไปเนี่ยมันจะส่งผลถึงอนาคตอันไกลเลยเพราะว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลถึงแค่เราคนเดียวจะส่งผลถึงรุ่นลูกรุ่นหลานถึงคนรอบข้างถึงพ่อแม่เราค่ะ การที่อยากได้ผู้นำหล่ออันนี้หนูไม่เห็นด้วยค่ะเพราะว่ามันเป็นแค่แบบ beauty privilege เพราะว่าในสังคมไทยมันแบบมี beauty standard สูงอยู่แล้วใครๆที่แบบเห็นก็เอ้ยหลงหน้าตาอะไรประมาณนี้ค่ะอยากให้ดูที่แบบการกระทำกับระบบความคิดแล้วก็สิ่งที่เขาทำมากกว่าส่วนการสื่อสารภาษาอังกฤษเนี่ยหนูเห็นสำคัญว่าผู้นำควรที่จะพูดภาษาอังกฤษได้เพราะว่าผู้นำเนี่ยอาจจะต้องไปเจอผู้นำต่างประเทศอื่นๆหลายประเทศถ้าเกิดผู้นำแบบไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้เราก็จะแบบเป็นข้อด้อยในการของประเทศอื่นๆนะคะของการที่แบบจะได้ไปเจอเจรจากับประเทศอื่นๆแต่ว่าภาษาอังกฤษอะไม่ใช่ทั้งหมดในการที่จะใช้บริหารประเทศและในการเป็นผู้นำเพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือความคิดและวิสัยทัศน์และสิ่งที่เขาจะกระทำต่อประเทศให้เราค่ะ ควรที่จะเสพสื่อที่ถูกต้องไม่ใช่ไหลตามกระแสค่ะเพราะว่ามันมีหลายบุคคลมากที่เสพสื่อในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่แบบเป็นเด็กเล็กๆเลยเขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเลือกเสพสื่อแบบไหนเพราะฉะนั้นหนูคิดว่ามันควรที่จะมีการกลั่นกรองการเสพสื่อที่ถูกต้องเพื่อที่จะได้แบบเป็นการสื่อสารที่ถูกต้องด้วยค่ะเพราะว่าโซเชียลมีอิทธิพลมากแบบบางครั้งแบบหลานหนูที่บ้านดูสื่อเยอะเกินไปเขาก็ติดพูดคำหยาบมาจากโซเชียลค่ะอยากให้ทุกคนคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะดีๆนะคะว่าเราอ่ะจะอยากได้คนแบบไหนเพื่อที่จะมาอยู่ในสังคมของเราเพื่อที่จะมาพัฒนาประเทศของเราเพราะว่าอนาคตเนี่ยเราต้องเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในสังคมแล้วเราอยากอยู่ในสังคมแบบไหนเราก็เลือกคนแบบนั้นค่ะ
The Magnet ดึงมาคุย ลุยความคิด